ฮึบมองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายนี่พวกนายแน่ใจเหรอว่า
อืม
gift voucher ที่เราได้มามันเป็นโรงแรมญี่ปุ่นแถวกลางป่าตรงนี้เนี่ยนะ
ก็ใช่อ่ะ
อืม
ฉันซื้อของมาแล้วฉันได้มาดิ
ทุ่งโล่งไง ทุ่งโล่งเลย
แล้วอันเนี้ยไม่รู้ว่าโรงแรมมันอยู่ตรงไหนด้วย เพราะว่าเรามองรอบๆก็ไม่เห็นเลยอ่ะ
แป๊บแป๊บนะ
โอ้ย
แป๊บนะ
ฮะ
หญ้าทิ่มตูด
อืม
ยาอย่าง
หญ้าโคตรแหลมเลย
มาก
แหลมเลย
เออ
เอาเป็นว่าฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยควรเดินเข้าไปในเมืองแล้วลองถามคนแถวนี้ดูดีกว่านะว่ามันอยู่ที่ไหนอะ
ไม่คิดว่าใช่ เมืองไหน
โอ้
ไหนเมืองไหนเนี่ย
นี่ไง เมืองนี้เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
อุ๊ย
โอ้
นี่พวกนาย
โห
แน่ใจเหรอว่าที่นี่คือโรงแรมที่ฉันบอกว่าเราได้
ใหญ่
gift voucher มาจุ๊บแจงเธอไปซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องโรเซ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ตอนแรกฉันเห็นภาพอะมันไม่ใช่แบบนี้นะ นี่มันไม่ตรงปกอย่างแรงเลยอะ
มันเก่ามากเลยอะและ
นี่โรงแรมแน่ใจเหรอ?
โอ้
แถมนะเมื่อกี้ตอนที่ฉันไปถามคนในเมืองเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีข่าวลือเรื่องผีด้วย
เฮ้ย
ผีอะไร ผีอะไร
ผี ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน <chuckles>
ฉันว่านั้นต้องเล่น
ฉันจะตามเธอไปทุกที่
เลิกเล่นมุกนี้สักทีนะ
<laughs> งั้นตอนนี้เรามาหาของที่นี่กันดีกว่าดูซิว่ามีอะไรพอที่พวกเราเนี่ยจะสามารถแบบเอ่อใช้ในการนอนวันนี้ได้อย่างเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเปิดไฟได้ อ้าว ปิดไฟ
อย่าง
สวัสดี
ทำไมอุตส่าห์เปิด
เช่นพวกหมอนที่นอนหมอนมุ้งอะ
สวัสดี
อ๋อนายนายสามารถ
หมอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
พลิกพลิกเบาะนั่งออกมาได้นะเพื่อหาของ
เฮ้ยมีเงิน
ฉันได้แหละฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวแล้วเอาเงินไปทำอะไรอะ
เออเออเงินไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน
ไม่รู้ฉันคิดว่าน่าจะเอาเงินไปซื้อของละมั้งที่นี่น่าจะมีร้านสะดวกซื้อนี่ก่อนที่เราจะไปไหนเนี่ยตอนนี้
เสียงนกกรงหัวจุกเหรอ?
quest เขามาแล้วเขาบอกว่าให้เราหากล่องอะไรบางอย่าง
กล่องไรอะ
ซึ่งกล่องนั้นอาจมีกุญแจห้องของพวกเราทุกคนก็ได้นะทุกคน
ไม่กลัวฉันปิดประตูก่อน เฮ้ยนี่นี่อะไรอ่ะเงินเงินอีกแล้วเหรอ
อ้าวจุ๊บแจงขโมยเหรียญ
เฮ้ยเงินปากผี
สิบบาท
มันเงิน เงิน โอ้โฮ เงินกี่เยนอะ มันมีรูตรงกลางน่าจะเป็น ห้าเยนนะ
เปิดไฟตามห้องไว้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ฮะ
ฉันได้ยินเสียงแปลกๆจริงๆอะ
โอเค ปิดประตู
เฮ้ยจุ๊บแจงเข้ามากับฉัน
เฮ้ย ทำไมปิดประตูดิ
เอานายเอานายเข้าคนเดียวแล้วฉันน่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วแล้วนายไม่ปิดประตู
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เปิดเปิดทำไมปิดไฟ ทำไมปิดไฟ ปิดไฟดิ ทำไมปิดไฟ
พวกนายเป็นไงบ้างฉันมองไม่เห็นเลยมันคืออะไร
อยู่ในห้องไม่รู้ไม่กล้าออกไปดู
โอ๊ยอ้าว
เอ้า
เฮ้ยอะไร
ผมตาย
มาเข้าห้องด้วยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
หลุดเลยหลุด
อุ้ย
แล้วเราเราแอบ
เกมเลย
ตายตาย
ตรงแล้วเราแอบตรงไหน
ตายแล้วไปเลย
อุ้ย
หาย
ไปไม่พอหัวหายด้วย
ออกเกมเลย
หมวกฉันหลุดเลย
เฮ้ย หน้าเราหายเลย
เดี๋ยวทีวีฉันหายไปไหน
ฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าผีหลอกจะทำให้พวกเราหัวโกน
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเค เต็มเต็มเพื่อ
งั้นตอนนี้พวกเรากลับมาหากล่องกันก่อนฉันว่ามันต้องมีกล่องกุญแจที่ไหนสักแห่งแน่ๆก่อนที่ไอ้ผีนั่น
อา
ใช่
จะมา
กล่องอะไรนะ
นั่นน่ะสิ
ฉัน พยายามรื้อเบาะแล้วนะมันก็ไม่เจอ
Pandora Box หรือเปล่า
เฮ้ย ฉันเจอกุญแจ
อะไร
เฮ้ย
เอ้า
ว้าว
เอ้าแทนที่จะเจอ
แจงเจอ
จุ๊บแจงอยู่ห้องไหนอะ
กล่องเจอกุญแจ
เอ่อกล่องอยู่ไหน
อ๋อกุญแจอยู่ห้องนี้ นี่เนี่ยนายดูดิ นี่
อ๋อโอเคโหกุญแจโบราณมากเลยแล้วก็ต้องเอาไปเปิดกล่อง
โอ้ย
ลองหาพวกห้องเก็บของไหม ฉันคิดว่าโรงแรมต้องมีห้องเก็บ
อ่าฮะ
ทุกคน
พวกที่นอนหมอนมุ้งอยู่แล้วอะ
ห้องนี้มีตู้สามสี่ตู้เนี่ย
โอ
สามห้องนี้
้ฉันขอ
ว้า
ตู้สามตู้
อยู่ห้องนี้ตลอดกาลอะ
ว
เอ้ยเยี่ยมไปเลย
ว้าว
ทางหนีของเรา
พยายามเปิดไฟทิ้งเอาไว้นะ
ไอห้องไหนมีไฟห้องห้องไหนห้องไหนมีตู้เปิด
โอเค
เออ
เฮ้ยห้องนี้ก็มีตู้เหมือนกันอะ
ไฟไว้เออ
เปิดไฟไว้เลย
รู้สึกมีตู้ทุกห้องแหละแต่ว่ามันมีแค่ตู้เดียวไอ้ห้องนั้นมีสามตู้โอเคอยู่
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ
โต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะมันคว่ำฮะอะไร
โอ้จุ๊บแจง
อะไร
เงินฮ่า
เอ้า
โอ้
ฉันได้เงิน
อะไรกัน
ระวังด้วยล่ะนี่มันก็ใกล้จะถึงเที่ยงคืนกว่าแล้วฉันว่าเวลาผีออกเลยตอนนี้
เฮ้ยมีกล่องอะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนกล่องอะไรไม่รู้นี่ดูดิ
Jubjang ฉันคิดว่ากุญแจนี่น่าจะเปิดได้
เฮ้ย โอเค งั้นฉันไข
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เลยนะ
เดี๋ยว
นี่ ฉันอ่านไม่ออกอ่ะ
เปิดไฟดิพวก
มันเป็นยันเหรอฉันคิดว่ามันเป็น
ไหน
เดี๋ยว
ยันนะฉันจะลองเอ่อติดยันไหม
เอาไปแปะที่อูฟูดะคืออะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปะที่ผนังได้เพื่อน
ไอ้ผีนั่นหรือเปล่าชื่ออูฟูดะ
โอฟูดะ
ฉันลองแปะตรงนี้ดูนะ
โอ
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
เราต้อง
้
activate มัน
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงแล้ว
เราแปะยันแล้วไง
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือทางนู้นทางนู้นทางนู้น
มาฝั่งนี้พวกเราเนี่ยแปะยันทั้งสองฝั่งเลยรอจนกว่ามันจะมาแล้วมันจะช็อกตายเพราะยัน โอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
ยโอ้โหเข้าใจเลย
โอ้ย
โดน
โอ้ยยันฉันไม่กลัวหรอกอ่ะ เอาไหนบอกไม่กลัว
แอนโดนยานเวทีปากห้อยเลย
ใช่ ทุกคน
โอเค
รอบนี้เราต้องออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้ก่อน ก่อนอื่นก็ต้องเอ้ย
อะไรอะ
ทำไมอยู่ดีๆพื้นมันสั่นแปลกๆอ่ะ
นายหัวสั่นเองหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันมาเรา เออในหัวสั่นเองอะเพราะว่าทุกทีมันมาจะเป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของมัน
ไม่รู้
น่าจะไม่มาตอนนี้นะ
เอาตรงๆนะเริ่มน่ากลัวแล้วบรรยากาศมันเหมือนกับว่าที่นี่เนี่ยผ่านศึกสมรภูมิอะไรมาเยอะมากเลยอะประตูก็หลุดแถมแบบว่าตู้ที่เราเคยซ่อนมันก็แตกไปแล้วด้วย
เฮ้ย มีคนเจอ
เจ้าผีนั่นน่ะ
พัง
เพียบ
พยายาม
เจอกล่อง
เลย
ที่จะทำลายทุกอย่างที่พวกเราพอที่จะซ่อนได้อะ
แล้วอ่ะ
ฉันเจอกล่องนะทุกคน
ไม่อยากให้พวกเราเอาชีวิตรอด โอเคดีมากพี่ไหม
แล้วเจอกล่องแล้วเหรอ เราเหลือเหลือเรา
เจอกล่องเจอกล่อง
เฮ้ยฉันเจอเซฟ
เราไม่เจอเซฟอ่ะ อ้าวแล้วที่เหลือหา
โอ้เยี่ยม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 
แต่ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยพี่โม่ไปหาตู้อื่นเลยฉัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย เฮ้ยมามามา
ฉันไป
น้องมาแล้ว
ละ
เข้าแล้วจ้า
แม่งเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
See you again tomorrow
เข้าแล้ว
ไม่เป็นไรผมได้ตู้แล้ว เอ้า
เฮ้ยผมเข้าผมอย่ามายุ่งกับผม ไหนบอกคุณมีตู้ประจำของ
เออ
ว้า
คุณแล้ว
ผ
เรียบร้อย
มผมกินลาบมนุษย์อยาก
เอา
ไอ้
กินของแซ่บมันมามันมาที่ตู้ฉัน
แป้งมันแกล้งผม
โอ้ ย
เอา
แล้วเราคุยตู้กับเซตดิบดีไม่มีคำเข้า
เออแล้วคุณคุยคุณไหนคุณคุยตู้แล้วไง
ไม่มีสัจจะในหมู่เพื่อน
ว่าผมแบบเมื่อกี้ผมกะเออสำรองไว้ก่อนอ่ะ
ฉัน
เฮ้ยมัน
ดู
ก็สำรอง
ยังไม่ไป
มันไล่ผม
ไว้เหมือนกันเพราะฉันมาก่อน
มันยังไม่ไปนะพี่
ผมก็อุตส่าห์
ผมมามาก่อนคุณอะ
ยังไม่ไป
อย่ามา
เดินมา
เข้าแล้ว
ไม่ไป
Jubjang อย่า
ทีหลัง
นะมันยังไม่ไป
มา
อย่าตีกัน
ตอนนี้มันอยู่หน้าตู้ฉันอยู่เนี่ย
เฮ้ยไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
โอเค
ทุกห้องอะต้องมีรหัสผ่านแปะอยู่แน่ๆ
กระดาษมันจะเป็นสีอะไรอ่ะ
เพราะว่าเจ้าของบ้านอะฉันคิดว่าน่าจะเป็นสีออกขาวๆครีมครีม
ครีมครีมเหรอ
จุบนมไหม
เออ
ฝั่งนี้ไหม
ไม่มีครีมเลยนะห้องโต๊ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้โหย
อะไร
เจอแต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อนี่แหละรหัสผ่านสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเฮ้ยน้องน้องมาน้องมาน้องมา
สี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้ม
น้องหาน้องก่อนหาน้องก่อน
สี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้ม
สี่เหลี่ยมเป็นปอหน้ายิ้ม
เข้าตู้เข้าตู้
ฉันเข้าตู้แล้ววู้โอ้ยพอมันรู้ว่าเรารู้รหัสผ่านตอนนี้มันไล่กวดยับเลยอะ
โอ้
มันมีแค่สามตัวเหรอสี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้ม
ใช่มีสามตัวพี่
สี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้ม
สี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้ม
ไปแล้ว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 
สี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้ม
เจอกันห้องตู้เซฟ
สี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้ม
ใครใครไขแล้วเนี่ย
ไม่รู้ฉันวิ่งหาอยู่อ่ะ
เรา เราอยู่แล้วมันอยู่ล่างเรามามาล่างเราเปิดไฟเอาช่วยตกใจตกแจง
โอเคโอเคโอเครีบเปิดเร็วฉัน
อะไร
เอาเปิดเลยนะ
ได้ยินเสียงมันอีกแล้วเป็นไงบ้าง
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไข
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
แมงปอ
แมงปอ
เอา
หน้ายิ้ม
สี่เหลี่ยมแมงปอหน้ายิ้มไหนแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
โอเค
เยี่ยมได้อะไรอ่ะโอ้โห Jubjang เอาเงินไปเต็ม
ได้ ได้เหรียญ
มา
น้องมาน้องมา
น้องมาเข้าห้องข้างห้องข้างมีตู้
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วยันอ่ะไม่มียันเหรอ
ข้างไหน
ยังไม่มีเราต้องกุญแจไปเปิดกล่อง
โถ่แล้วกล่องอยู่ที่ไหนอะ
กล่องอยู่ชั้นบนจำได้ชั้นบน
เข้าตู้ยังพี่
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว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 
แป้ง
ว่าไง
หนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่
พี่โมตอนนี้แหละออกเลย
ไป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 
อันนี้โอเคของจริง
ไปพี่
ไปไปขึ้นบนจุ๊บแจงขึ้นบนพี่ขีดนายถือกุญแจมายัง
เอาก็มึงคุณแจขึ้นทุกคนเลยไม่ใช่เหรอ
โอเคขึ้นเหมือนกัน
เออ
ฉันต้องหากล่องหากล่อง
ใครเจอกล่องใครใครเจอกล่องคนนั้นเปิดนะ
ได้แต่ตอนนี้ stamina ฉันหมดอะ
โอ้ยน้องเกิดห้องห้องผม
ฮะ
พี่แป้ง
น้องเกิดตรงห้องผมตายเลย
พี่แป้งมีตู้ยัง
โอ้ my god
เข้าพี่แป้งเข้าพี่แป้งเข้า
ตายแล้วโอ้ย
มา Jubjang ซี
ผมตายเพราะความเสียสละของผมเองให้กับคุณ
Jubjang ตายแล้วเหรอ โอ้ ย
สล็อต
นี่ฉันบอกเลย
เฮ้ยนายอีกอันหนึ่งเหรอไปดิ
มาเลย
แปะยัน
อย่าไปไกลเดี๋ยวตายหรอก
เอานี่ไป
อยู่ไหนก่อน
มาทางไหนไปทางไหน
น้องมาขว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 า
นู่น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 
โอ้
อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ตัวมันใหญ่มากเลยเจอยันมหาปลัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
ยังอีกเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวหากล่องอีกแล้ว
ฉันว่าคราวนี้หลอนกว่าเดิม เพิ่มเติมคือที่นี่มันเนี่ยกับโลกแห่งความตายแน่
ไปกล่องอะนะอยู่ห้องเอ่อห้องโตเยอะ
เราต้องทำเวลาให้ได้เร็วที่สุดนะทุกคน เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราเข้ามาในเขาวงกตที่นี่ทีไร บรรยากาศมันจะเริ่มหลอน แล้วก็จะมี puzzle ให้พวกเราแก้ไขแบบนานกว่าเดิม ครั้งนี้มีกล่องสองกล่องกับตู้เซฟหนึ่งเซฟ
อุ๊ย ไฟฉายกระพริบด้วย
ใช่ ฐานฉันจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย ปึ๊บ
เฮ้ย
โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไปต่อเพื่อน
โอ้
นี่ขนาดฉันซื้อไฟฉายแบบ supercharge มาแล้วนะเนี่ย
แล้วเป็นแบบ super charge super charge
แชท
ใช่
ผมกลัวแบบว่าเกิดขึ้นมากลางถนนนะแต่ที่เราอยู่กันล่ะ
นั่นน่ะดิ
นายอย่าลืมหารหัสด้วยนะ
ก็หาอยู่นะ
ได้ตอนนี้ฉันรอเวฟก่อน
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ย โอ้ย
เอาชาโมเจอ
พี่โม มันเกิดต่อหน้านายเหรอ
มันหลังผมแบบ
โอ้โห มันผ่านหน้าตู้ฉันแล้ว เฮ้ยครั้งนี้มันไปเร็วแฮะ
ยังยังยังอยู่ยังอยู่
มันคลานเร็วขึ้นอะ
เฮ้ย ใช่ เสียงคลานมันเร็วขึ้นเยอะมากเลยอะ
ใช่ใช่นี่มันคลานเร็วมากเลย มันผ่านตู้ฉันอีกรอบนึงแล้ว แสดงว่ามันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบ รวดเร็วแบบ The Flash
ตอนแรกน้องคันสองขา
ผมจะบอกว่า
มันยังไม่ไปพี่มันยังไม่ไป
แรงเขาปั้นผมอ่ะ เอาไม่อยู่
อื้อหือนาย
มันคลานสาม
โม่
ตายไหม
รอบ
ตายเหรอโม่ตายเหรอ
เดวผมอ่ะ
มันคลานสามรอบนะพี่
โหมัน มันสามรอบอะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห มันคลานสามรอบ
นายเข้ามาดูรูเลยนะนายเข้ามาดูห้องกล่องเหรอห้องกล่องเยอะๆเหรอ
เราได้กุญแจมาแล้วต่อไปเราจะไปหาห้องที่มีโต๊ะเยอะๆ มันจะอยู่ข้างๆกับไอตัวเอ่อ น่าจะชั้นวางโต๊ะอะ นี่ไงฉันเจอห้องโต๊ะละ กล่อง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 อุ้ยไม่มีกล่อง ไม่มีกล่องมีแต่เงินเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอกล่องแล้ว
เอา
โอเค
เร็วๆเดี๋ยวเอาเอายันแปะยันแปะ
แปะเลยพี่ มันจะช่วยแปะเดี๋ยวจะช่วยแปะ
แปะเรียบร้อยแล้วแต่คิดว่าเราต้องแปะเยอะกว่าเดิมอะเพราะว่าครั้งนี้มันวิ่งเร็วเฮ้ยมันมาเลยมามันมาเลย
โอเคแปะสองครั้งแปะสองครั้งมาแล้ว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 
โอ้โห
Jubjang เข้าไปทางนั้นทำไม
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดตรงนี้
Jubjang ตาย
โอ้ยมันเกิดยังไงอะ
แล้วฉันตาย
เอาพวกเรารอด
เอ้ยและแล้วนะคะหลังจากที่พวกเราเนี่ยผจญภัยกับไอ้บ้านผีสิงร้างญี่ปุ่นนั่นตอนนี้พวกเราผ่านมาได้สามรอบแล้วก็ปลดปล่อยวิญญาณจนสำเร็
เย้
จ
ฉันตายพอดีอ่ะ
รอดรอดสองเท่ากับว่ารอดหมด
อืม
เย้
ถือว่ารอดหมดแล้วกัน
นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ระทึกใจเหมือนกันแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะที่สำคัญนะคะทุกคนเกมนี้เนี่ยเขาแบบเหมือนสร้างความหลอนมาให้พวกเราแบบโห ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าไอ้ผีตัวนั้นมันน่ากลัวมากเลยอ
ใช
ใช่
ะ
่
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
น้องมวก
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ย
บาย
โอ้เห็น Jubjang โดนเขมือบเลยตะเกีย
เออ มากินฉันคนสุดท้ายเลยอ่ะ
ตุยตุย
ซิง